ในโอกาสนี้ราชอาณาจักรไทยได้รับมอบเครื่องบินขับไล่ F-16 Fighting Falcon จากราชอาณาจักรนอร์เวย์อย่างครบชุด Full Set โดยเครื่องบินเหล่านี้ได้ผ่านการปรับปรุงและปรับสภาพตามมาตรฐานเนโตและพร้อมเข้าสู่การดำเนินงานในกองทัพอากาศไทยทันทีการส่งมอบครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของการเสริมศักยภาพในด้านอากาศยานรบตอกย้ำความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างไทย นอร์เวย์พร้อมกันนั้นกองทัพอากาศไทยยังได้รับการสนับสนุนจากสประเทศสวีเดนในส่วนของระบบการฝึกอบรมซ่อมบำรุงและเทคโนโลยีเสริมเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการใช้งานSAAB JAS 39 Gripen ที่เรียกว่าSAAB 39 ในข่าวนี้ ที่กำลังจะเข้าประจำการในโครงการต่อไปการร่วมมือกับSAABจะรวมถึง การถ่ายทอดเทคโนโลยี Tech Transfer และการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านมั่นคงการรับมอบ F-16 จากนอร์เวย์มีรายละเอียดรวม 14 ลำรวมถึงอุปกรณ์สนับสนุนและอะไหล่สำรองครบวงจร Full Logistics Support Package ซึ่งทำให้ RTF มีความสามารถในการตั้งงบประมาณบำรุงรักษาและปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องพึ่งพาคู่ค้ารายนอกเพิ่มเติมในขณะที่SAAB 39 จะเข้ามาช่วยเสริมแกร่งในระยะกลางถึงระยะยาวโดยเป็นเครื่องบิน Gripen E/F ซึ่งเป็นระบบยุทธวิธีรุ่นใหม่ล่าสุดจากสวีเดนอากาศยานรุ่นนี้จะเข้ามาแทนที่ F-16 ดั้งเดิมในช่วงระยะ เวลาหลายปีข้างหน้าความร่วมมือในครั้งนี้เกิดขึ้นภายใต้กรอบการเจรจาด้านความมั่นคงระหว่างรัฐบาลไทยรัฐบาลนอร์เวย์และผู้สนับสนุนจากSAABและ FMV สำนักงานวัสดุอาวุธของสวีเดน เพื่อส่งเสริมความมั่นคงของภูมิภาคอาเซียนต้นกำเนิดของโครงการนี้มาจากนโยบายของไทยในการปรับปรุงยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ โดยมุ่งเน้นการเปลี่ยนผ่านจากเครื่องบินรุ่นเก่าเช่น F5 และ F-16 เก่าสู่เครื่องบินรุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงทั้ง F-16 รุ่นปรับปรุงและ Gripen E/F การส่งมอบ F-16 จากนอร์เวย์เป็นส่วนหนึ่งของโครงการช่วยเสริมกำลังรบที่เกิดจากข้อตกลงระหว่างสองประเทศ ซึ่งนอร์เวย์เคยมีการใช้งาน F-16 ในยุคก่อนและยินดีปลดระวางเพื่อสนับสนุนพันธมิตรที่ต้องการเสริมความพร้อม Gripen E/F ที่ข่าวเรียกว่าSAAB 39 ซึ่งกำลังจะเข้าประจำการในกองทัพอากาศไทยเคยได้รับการคัดเลือกจาก RTF เมื่อเดือนมิถุนายน 2025 ในโครงการจัดหาเครื่องบินใหม่ 12 ลำ โดยมีข้อตกลงเกี่ยวกับการส่งมอบเทคโนโลยีระยะยาวและการถ่ายทอด IP ให้ไทย Wikipedia LinkedIn ระยะเริ่มต้นจะจัดหา Gripen E/F จำนวน 4 ลำในชุดแรกมูลค่าประมาณ 19.5 พันล้านบาท ราว 596 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งจะลงนามสัญญาอย่างเป็นทางการภายในเดือนสิงหาคม 2025 และทยอยส่งมอบระหว่างปี 2025-2029 รอยเตอร์สเมื่อรวมระยะเวลาสัญญาเต็ม 10 ปี ไทยมีแผนรับมอบ Gripen E/F รวมทั้งหมด 12 ลำเพื่อแทนที่ F-16 แบบบล็อกเก่าและเสริมความทันสมัยให้กองบิน 102 ที่ฐานกองบิน 1 จังหวัดโคราช Reuters Defense Industry Europe Package จากSAABยังรวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยี Link T Data Link System โดยไทยจะได้รับสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญา IPRS และสามารถขยายระบบได้ตามที่ต้องการ ซึ่งแตกต่างจากเครื่องบินครุกรุ่นจากสหรัฐที่มักจำกัดการใช้งานข้อมูลลิงก์สื่อสารลิงก์ทินนอ อกจากนี้แพ็กเกจยังครอบคลุมการอัปเกรดเครื่องบินSAAB 340 แบบ Early Warning ของไทย การจัดตั้งศูนย์ซ่อมบำรุง MRO Hub ภายในประเทศและการสร้างห่วงโซ่อุปทานร่วมกับบริษัทไทย เช่นการผลิตยางรถลูกปืนล็อกโครงสร้างชิ้นส่วนอากาศยานและอื่นๆ Defense News LinkedIn การจัดฝึกอบรมบุคลากรประกอบด้วยนักบิน 6 นายวิศวกร 18 คน และเจ้าหน้าที่สนับสนุน 2 คนรวมถึงระบบฝึก Simulators และระบบวางแผนภารกิจแบบ Network CENTRIC เมื่อเสริมด้วยระบบอากาศยานไกรเพนใหม่กองทัพอากาศไทยจะมีความยืดหยุ่นเชิงปฏิบัติการสูงขึ้นสามารถใช้งานได้ นกรอบ Multi-Domain Operations ร่วมกับกองทัพบกกองทัพเรือและหน่วยงานภาคความมั่นคงอื่น ๆ สถานการณ์ภูมิภาคในปัจจุบันมีความตึงเครียดเช่นเหตุการณ์ปะทะทางอากาศกับกัมพูชาเมื่อเดือนกรกฎาคม 2025 ซึ่งทำให้ TF ต้องประจำการ F-16 หลายลำในภารกิจโจมตีเชิงตอบโต้บริเวณชายแดนลิงทิน1ในโอทัม1การมีไกรเพน E F และ F-16 รุ่นปรับปรุงพร้อมใช้งานร่วมกันจะเพิ่มขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ให้กับไทยในการตอบสนองภัยคุกคามต่ออธิปไตยประเทศ และบริหารจัดการทรัพยากรทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพในด้านต้นทุนการดำเนินงาน ไกรเพนมีต้นทุนสตาร์และบำรุงรักษาต่อชั่วโมงต่ำเมื่อเทียบกับ F-16 รุ่นไวเพอร์ซึ่งทำให้เหมาะสมกับงบประมาณของกองทัพอากาศไทยในระยะยาววิกิพีเดีย11 Nordic Defense Review com 11 s a n d e com บวก11 รัฐบาลไทยได้ดำเนินการผ่านขั้นตอนตรวจสอบด้านงบประมาณและความโปร่งใส โดยคณะกรรมการจัดซื้อนโยบายด้านความมั่นคงได้เน้นให้กระบวนการจัดซื้อมีความชัดเจนตรวจสอบได้และคุ้มค่าต่อประชาชนการรับมอบ F-16 จากนอร์เวย์ควบคู่กับการเตรียมรับSAAB-39 Gripen E/F แสดงถึงยุทธศาสตร์ 2 ทาง Dual Track Strategy เศร้าการใช้งานเครื่องบินรุ่นปรับปรุงทันที และการวางรากฐานสำหรับเครื่องบินรุ่นใหม่ในอนาคตท้ายที่สุดความร่วมมือนี้ไม่เพียงแค่เสริมความพร้อมทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นการเสริมสร้างศักยภาพอุตสาหกรรมอากาศยานไทยในระยะยาวผ่านการถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างเครือข่ายอุตสาหกรรม และการพัฒนากำลังคนเพื่อให้ไทยก้าวสู่การเป็นประชาคมอากาศยานที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ต่อไป